ครับผมสวัสดีทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ยอดหญ้าวีลีค by jomyuth คนไทยในเวียดนามด้วยนะครับ ก็ วันนี้ก็ทำข่าวมาให้ฟังทำคลิปมาให้ฟังเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวมาชมกันครับว่าสื่อทางเวียดนามจะรายงานข่าวบอลไทย หรือว่าตีข่าวบอลไทยว่าอย่างไรบ้างนะครับ วันนี้ก็มีข่าว สองสาม ประเด็นครับผมนะฮะประเด็นของ สื่อเวียดนามเขาได้เก็บการให้สัมภาษณ์ของชนาธิปนะครับที่ไปฟอนตาเล่นะฮะแล้วก็มีข่าวที่มาดามแป้งนะครับออกข่าวว่า จะส่ง ยู สิบเก้า ไปชนกับ ยู ยี่สิบสาม เวียดนามนะครับผมเดี๋ยวมาฟังความคิดเขาว่าเขาคิดอย่างไรนะครับครับแล้วก็ยังมีประเด็นของดังวันลำนะครับนักเตะของเซเลโซโอซาก้านะครับที่ได้ต่อสัญญาไปอีกหนึ่งปีนะครับทั้งนี้สื่อเวียดนามก็บอกว่าเฮ้ย พวกหนังสือพิมพ์ไทยหรือว่าพวกสื่อของไทยเนี่ยแบบประมาณว่าเย้ยหยันอะไรอย่างเงี้ยนะว่าดังวันลำเนี่ยเป็นนักเตะ clean sheet นะครับซึ่ง จุดนี้นี่ก็คือว่าดังวันลำเนี่ยไม่ได้เล่นเลยนะครับไม่ค่อยได้เล่นเลยเลยก็เลยกลายเป็นนักเตะ clean sheet เดี๋ยวไปฟังครับว่าเขามีใจความว่าอย่างไรนะครับไปกันเลยครับ ครับผมและประเด็นแรกนะครับที่จะนำเสนอนั่นก็คือเกี่ยวกับชนาธิปสงกระสินนะครับนั่นก็คือเขาบอกว่าชนาธิปพูดอะไรเมื่อเข้าร่วมกับสโมสรแชมป์ในญี่ปุ่นด้วยราคาสูงสุดในประวัติศาสตร์นะฮะอย่างที่ทราบกันดีชนาธิปย้ายสู่คาวาซากิฟอนตาเร่ด้วยราคาหนึ่งร้อยสามสิบล้าน นี่คือค่าตัวนักเตะไทยสูงสุดในประวัติศาสตร์อย่างไรก็ตามชนาธิปยืนยันว่าเขาไม่มีแรงกดดันอะไรเลยและเขาพยายามที่จะทำให้ดีที่สุดใน การช่วยสโมสรคว้าแชมป์ต่อไป ต่อจากนี้สื่อเวียดนามยังได้รายงานและยังได้ยกยอชนาธิปต่อไปว่าชนาธิปเป็นนักเตะที่หายากในวงการฟุตบอลแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ประสบความสำเร็จในการแข่งขันระดับท็อปอย่างนักเตะญี่ปุ่น ในฤดูกาลแรกในดินแดนอาทิตย์อุทัยชนาธิปได้สร้างความประทับใจอย่างมากเมื่อเขาได้ร่วมกับทีมซัปโปโรด้วยเหตุนี้จึงทำให้ทีมซัปโปโรตัดสินใจซื้อเมสซี่ไทยเข้าร่วมทีม ต่อจากตรงนี้สื่อเวียดนามยังได้รายงานว่าณเวลานี้ชนาธิปมีมูลค่า หนึ่งจุดหก ล้านยูโรแต่ในอดีตเคยมีครั้งหนึ่ง เขามีมูลค่าถึง สองจุดห้า ล้านยูโรผู้เล่นคนนี้เพิ่งมีประสบการณ์ที่ดีที่น่าประทับใจกับทีมชาติไทยในรายการ เอ เอฟ เอฟ Cup สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาเมื่อเขายิงได้ถึง สี่ ประตูเพื่อช่วยให้ทีมประเทศไทยได้แชมป์ในรายการนี้ครับผมและนั่นก็เป็นการรายงานข่าวนะฮะของชนาธิปนะครับของสื่อแดนตรีนะครับหนังสือพิมพ์แดนตรีนะฮะก็เป็นการยกยอนะครับแล้วก็เป็นการที่พูดถึงชนาธิปในแง่ดีนะครับผมอ่ะไปข่าวต่อไปเลยครับ ครับผมแล้วประเด็นต่อมานะครับนั่นก็คือนะครับประเด็นที่มาดามแป้งนะครับออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อนะฮะบอกว่าที่จะส่ง ยู สิบเก้า นะครับไปแทน ยู ยี่สิบสาม ของไทยนะครับที่จะไปแข่งกันที่ประเทศกัมพูชานะครับเดี๋ยวมาฟังรายงานข่าวของสื่อเวียดนามนะฮะเขาจะรายงานว่าอย่างไรนะครับ หญิงเหล็กประกาศเซอร์ไพรส์เมื่อ ยู ยี่สิบสาม ไทยต้องพบกับ ยู ยี่สิบสาม เวียดนามมาดามแป้งยืนยันว่าจะส่งทีมชาติไทยชุด ยู สิบเก้า ไปพบกับ ยู ยี่สิบสาม เวียดนาม ดูเหมือนว่าคนไทยจะไม่ค่อยให้ความสำคัญกับความสำเร็จในรายการนี้มากนักสื่อมวลชนของไทยได้รายงานเรื่องนี้ว่านางสาวนวลพรรณล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยยืนยันว่าจะส่ง ยู สิบเก้า ไปทัวร์นาเมนต์เอเชีย ยู ยี่สิบสาม เท่านั้นซึ่งเธอกล่าวว่าเราจะส่ง ยู สิบเก้า ไปทัวร์นาเมนต์นี้ ยู ยี่สิบสาม เอเชีย อย่างไรก็ตามเราจำเป็นต้องหารือเรื่องนี้กับสโมสรและสหพันธ์ฟุตบอลไทยอีกทีซึ่งจะเป็นคำตอบสุดท้ายและจะประกาศทันทีหลังจากการประชุม ฉันไม่คิดว่าการส่ง ยู สิบเก้า ไปทัวร์นาเมนต์นี้จะเป็นความคิดที่ผิดพลาดครับผมและนั่นก็คือการให้สัมภาษณ์ของมาดามแป้งนะครับซึ่งสื่อเวียดนามเนี่ยเขาก็ไปตามเก็บมานะฮะก็เก็บมาในสำนวนของเขานะครับผมก็เอามารายงานนะครับในขณะเดียวกันนะฮะเขาบอกว่าโค้ชวรวุฒิศรีมาคะกล่าวว่า นี่ไม่ใช่ทัวร์นาเมนต์ระดับฟีฟ่าดังนั้นสโมสรไม่จำเป็นต้องปล่อยนักเตะแกนหลักของสโมสรออกมาเพราะลีกเพิ่งจะเริ่มเตะมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับและนั่นเขาก็ยังตามไปเก็บนะฮะกับคำพูดของโค้ชวรวุฒิศรีมะคะหรือว่าโค้ชโย่งนะครับที่ให้สัมภาษณ์นะฮะต่อจากตรงนี้ฮะเขายังบอกว่าถึงกระนั้นก็ตามแม้แต่ทีมชาติเวียดนามเองก็ใช้ผู้เล่นในทัวร์นาเมนต์นี้ซึ่งจะมีผู้เล่นอายุ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด เหมือนกันและผู้เล่นอายุ สิบเก้า ที่เล่นโดดเด่นนะฮะนั่นก็คือเขาก็ประมาณว่าเขาก็ไม่ใช่เขาก็ไม่ได้ใช้นักเตะ ยู ยี่สิบสาม เหมือนกันนะฮะเขาจะลงไปใช้นักเตะ ยู ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด และก็สิบเก้า อะไรประมาณนี้นะครับก็ข่าวเรื่องนี้ครับผมก็มีมาให้ฟังเท่านี้นะครับต่อจากตรงนี้นะครับอีกนิดนึงนะครับก็มีคอมเมนต์นะครับเล็กๆน้อยๆแล้วกันเขาบอกว่าดูเหมือนประเทศไทยเนี่ยจะไม่ ไม่คิดอะไรเลยเพราะว่าทุกอย่างอยู่ในกำมือของพวกเขานะฮะอันนี้คนแรกนะครับแล้วก็มีคนที่สองบอกว่าไทยกลัวแพ้เวียดนามเพราะว่าเวลาแพ้เนี่ยก็จะโทษนักเตะว่าไม่มีประสบการณ์นะครับ <laughs> สองความคิดก็จักจี้ดีครับก็เห็นบ่อยๆนะครับแบบนี้นะฮะ ครับผมเดี๋ยวข้ามมาทางฝั่งเวียดนามกันบ้างนะฮะมาดูทางฝั่งเวียดนามกันบ้างครับล่าสุดฮะยังวุ่นไม่เลิกนะฮะนักเตะเวียดนามติดโควิดครับผม หลังจากที่เหงียนฮวงดุกนะฮะและก็วันตวนนะครับติดโควิดฮะล่าสุดครับเหงียนเตียนลินฮะกองหน้าของทีมบินเยือง เอฟ ซี เนี่ยไปเข้าแคมป์ทีมชาติร่วมกับเพื่อนนะครับที่ฮานอยและได้ทดสอบตรวจหาเชื้อโควิดปรากฏว่ามีผลเป็นบวกครับจึงต้องรีบแยกตัวนะฮะเพื่อการกักตัวต่อไปนะฮะเหตุการณ์นี้เนี่ยจึงทำให้โค้ชปาร์คเนี่ยต้องปวดหัวมากมายเพราะว่าขาดผู้เล่นตัวหลักไปถึงสามคนแล้วตอนนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะฮะเวียดนามจะพบกับออสเตรเลียที่ออสเตรเลียนะฮะและจะกลับมาเตะในบ้านนะฮะที่ฮานอยนะฮะวันที่หนึ่งนะฮะกุมภาพบกับทีมชาติจีนนะครับตรงนี้ปาร์คฮังซอเนี่ยก็ต้องเรียกนะครับผู้เล่นคนอื่นเข้ามาเสริมทัพด่วนเลยทีเดียวก็เป็นการปวดหัวน่าดูนะครับแต่ดูเหมือนเอ่อการเตะของเวียดนามอีกสองแมตช์เนี่ยจะเป็นการเตะที่แบบว่า ไม่ได้ลุ้นอะไรแล้วนะครับเพราะว่าแพ้มาตลอดนะครับทุกเกมเลยของฟุตบอลโลกรอบสามนี้นะฮะก็เหมือนเป็นการทดลองผู้เล่นไปด้วยนะฮะของปาฮังซอนะครับส่วนสัญญาของปาฮังซอก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับก็ยังได้รับการทำงานต่อไปนะครับผม และเรื่องสุดท้ายนะครับผมของวันนี้ก็คือข่าวข่าวของผู้รักษาประตูของเอ่อทีมชาติเวียดนามนะฮะนั่นคือดังวันลำนะฮะอดีตมือหนึ่งของทีมชาติเวียดนามครับตอนนี้ฮะที่สโมสรเซเลโซโอซาก้าได้ต่อสัญญาเพิ่มให้กับวันลำไปอีกหนึ่งปีนะฮะเขาบอกว่านี่เป็นข่าวดีของเขาแต่หลังจากนั้นสื่อทางเวียดนามได้รายงานว่าหนังสือพิมพ์ของไทยและสื่อโซเชียลของไทยได้ล้อเลียนวันลำว่านักเตะ clean sheet ได้ต่อสัญญาใจความจริงๆก็คือว่านักเตะ clean sheet ตรงนี้ก็คือว่าดังวันลำเนี่ยไม่ค่อยได้ลงเล่นเลยนะครับ ก็ยังได้รับการต่อสัญญานะครับนั่นก็เป็นการล้อเลียนของแฟนบอลชาวไทยนะครับซึ่งสื่อทางเวียดนามเขาก็ได้เอามาตีข่าวในบ้านเขาอะไรประมาณนี้แค่นั้นเองนะครับไม่มีอะไรในกอไผ่นะครับสำหรับประเด็นนี้ครับ ต่อจากตรงนี้ฮะเขาบอกว่าอันที่จริงแล้วในทั้งฤดูกาลที่ผ่านมาวันลำลงเล่นไปสองนัดให้กับเซเลโซโอซาก้านัดหนึ่งในเอ็มเพอเรอร์คัพของญี่ปุ่นและอีกนัดหนึ่งใน เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกหนังสือพิมพ์ไทยรายงานว่าถึงแม้ว่าจะเป็นเพียงชื่อผู้เล่นสำรองของสโมสรเซเลโซโอซาก้าแต่วาลัมยังคงมีสัญญาต่อไปอีกหนึ่งปี ซึ่งตรงนี้วาลัมเคยเล่นให้กับสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดก่อนไปญี่ปุ่น ครับผมและทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นการหยิบยกนะครับข่าวของเอ่อทางสื่อเวียดนามนะครับมารายงานนะครับนะฮะสำหรับคลิปนี้ผมก็เอาไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปแล้วกันเนาะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามด้วยนะครับจากยอดยาวีลีก by jomyuth คนไทยในเวียดนามครับขอบพระคุณอย่างสูงครับผม